สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับเจี๊ยบเจี๊ยบจ้า เจี๊ยบเจี๊ยบเหมือนเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยามมื้อค่ำยามมื้อแลงเนาะค่ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง บ่มีหยังกินค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแนวกิน เพีย มาม่า มาม่าเผ็ดว่าซั่น ลูกชายไปซื้อให้จักเผ็ดแนวใด ผู้บ้านกินมาม่าว่าซั่นว่า เออ เอา มาม่าเผ็ดบัดนี้ เอาบักพริกป่นใส่ให้แม่อีก เอาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเฮา เออ เดี๋ยวก่อนที่เราจะกินนะคะ อย่าลืมนะคะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจี๊ยบเจี๊ยบด้วยนะคะ กินได้เลยค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาพี่น้อง มา มาบัดนี้ มากินนำกัน อู้ สิเป็นแนวใดเนาะบัดทีนี้ ลูกชายเอามาให้กินแหม แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ มา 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 นี่มาคำ ฝนก็ตกลิ้นจ้าๆ อยู่นี่ เผ็ด เผ็ดแฮง เผ็ดแฮง แมงก็หลาย ฝนก็ตกรินพี่น้อง เอ้า แซ่บแฮง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้อง เผ็ดคัก เผ็ดคัก อย่าลืมเลยพี่น้องเด้อ อย่าลืม คลิปต่อไปจะเฮ็ดหยังก็บอกด้วยค่ะ คอมเมนต์บอกเจี๊ยบนำ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจี๊ยบจะหาคอนเทนต์ดีๆ หาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินเด้อ พ้อกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ